คู่มือเลือกน้ำหอมของทุก MBTI เชื่อไหมคะว่าน้ำหอมช่วยเสริมความมั่นใจ และทำให้คนอื่นจดจำเราในแบบที่เป็นตัวตนจริงๆได้เลย อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้ไว้เป็นตัวช่วยตอนที่เลือกซื้อน้ำหอมขวดใหม่ด้วยนะคะ
ISTJ ควรเป็นกลิ่นแนว woody มี cedarwood หรือ Vetiver กลิ่นคลาสสิกสุขุมช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่มั่นคงและเชื่อถือได้ ISFJ ต้องแนว Powdery Floral ยิ่งเป็น Iris Lavender จะดีมากเพราะนุ่มนวลอ่อนโยนสะอาดเหมือนบุคลิกที่ดูแลและใส่ใจผู้อื่น INFJ ลองเลือกกลิ่น Incense and Soft Floral สังเกตว่ามี Frankincense Rose กลิ่นจะลึกซึ้งละมุนเหมือนจิตใจที่คิดลึกและใส่ใจความรู้สึก INTJ ต้องแนว Dry Woody และ Resin มี Oud และ Amber บอกตัวตนที่ลึกลับฉลาดมีพลังดึงดูดแบบไม่ปรุงแต่งช่วยขับบุคลิกผู้นำที่มั่นใจ ISTP เลือก Aromatic Citrus เลยค่ะ ถ้ามี Bergamot หรือกลิ่นหนังจะทำให้คนรับรู้ความเท่ smart ชวนค้นหาเหมือนวิธีคิดแบบวิเคราะห์ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ISFP แนว Earthy Floral เหมาะมาก มีกลิ่นลูก Fig Sandalwood หรือ Peony จะแสดงออกความเป็นศิลปินรักธรรมชาติ มีอารมณ์อ่อนไหวและอ่อนโยน INFP ต้องเลือก Soft Floral เช่น วานิลา ไวโอเลต ตองก้ารู้เลยว่าคุณโรแมนติกจินตนาการสูง เพราะกลิ่นอบอุ่นนุ่มนวลเหมือนโลกในฝัน INTP เหมาะกับกลิ่น Green and Mineral มี sage Vetiver ผสมเสริมลุคฉลาดเก็บตัวมีเสน่ห์ลึกลับกลิ่นสะอาด แต่แปลกใหม่ ESTP ต้องลองเปิดใจกับแนว Fresh Spicy มี pepper Citrus Marine จะดึงดูดใจเท่มีพลังแซบแบบกำลังดี ESFP เหมาะกับ Fruity Floral เช่นกลิ่น Mango Tuberose Coconut รู้ได้ทันทีว่าเป็นคนสนุกสนานขี้เล่นมีเสน่ห์ด้วยกลิ่นหวานน่าหลงใหล ENFP ลอง Bright Citrus and Floral เลือกที่มี Neroli Yuzu หรือ Jasmine บอกได้ชัดว่าร่าเริงเปิดเผยขี้เล่นมีชีวิตชีวา ENTP เลือกกลิ่นแนว Unisex Green Aromatic เช่นมีโหระพา มิ้นท์ กระวานส่งเสริมลุคที่คิดไวทันคนด้วยกลิ่นซับซ้อนไม่เหมือนใคร ESTJ ต้อง Sharp Woody and Leather เลือกที่มี Tobacco Oak Patchouli ได้ลุคเข้มๆ มีระเบียบมีพลังด้วยกลิ่นหนักแน่นแสดงจุดยืนที่มั่นคง ESFJ กลิ่น Floral Musky เหมาะสุดเช่น White Rose Musk Freesia รู้เลยว่าเราไม่หยิ่งเข้าถึงง่ายอ่อนหวานเพราะกลิ่นสะอาดหรูหราน่ากอด ENFJ ลอง Warm Floral เลือกที่มี Amber Jasmine Honey บอกถึงความมีเสน่ห์แบบอบอุ่นลึกซึ้งกลิ่นแบบนี้หอมละมุนแต่มั่นใจ และ ENTJ ต้องแนว Bold Amber Leather เลือกที่มี Saffron Oud หรือ Incense จะรับรู้ถึงความเป็นผู้นำมีบารมีหรูหรา